สวัสดีค่ะแม่อิ่มจากญี่ปุ่นนะคะ วันนี้อิ่มก็จะพามาหมักหมูนุ่มค่ะ สูตรง่ายๆเลย พอดีมีไข่ขาวเหลือจากทำสังขยาคราวก่อนนะคะ ค่ะ เดี๋ยวมีเครื่องปรุงอะไร เดี๋ยวอิ่มก็จะมาบอกอีกทีนึงนะคะ อิ่มใช้หมู1กิโลนะคะ ค่ะเนี่ยหมูที่ญี่ปุ่นก็จะเป็นแบบสไลด์มาแล้วค่ะ ส่วนมากจะขายแบบนี้นะคะที่นี่ สะดวกสบายมากเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็จะมาหมักหมูกันค่ะ นี่นะคะก็เป็นไข่ขาวที่เหลือจากคราวก่อนนะคะ <laughs> เอามาใช้ประโยชน์เนาะ เสียดาย ทิ้งก็เสียดาย อันนี้ก็เป็นแป้งมันค่ะ แป้งมัน ซีอิ๊วขาวค่ะ ต่อมาพริกไทยป่นนะคะ พริกไทยขาวค่ะ แล้วก็น้ำมันพืช แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ ใช้ยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะ กะเอานะคะ กะดูปริมาณหมูด้วยนะคะ แล้วก็น้ำมันงาค่ะ เพิ่มความหอม สุดท้ายก็เป็นเกลือนะคะ อิ่มก็ไม่ได้ใส่น้ำตาลค่ะ อิ่มก็จะให้เขาเป็นรสชาติหมูหมักอ่อนๆนะคะ เพราะว่าต้องเอาไปทำอาหารอีกนะคะ อันนี้ก็มาเราก็มาคลุกเคล้าให้เข้ากันเนาะ สูตรนี้นะคะ เราจะได้ความนุ่มจากไข่ขาว แป้งมัน แล้วก็น้ำมันพืชค่ะ ไข่ขาวไม่ต้องทิ้งเนาะ เสียดายไง ก็เลยได้ทำหมูนุ่มเลย <laughs> นี่นะคะ เราก็นวดนางไปเรื่อยๆ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เครื่องปรุงค่ะ หมูหมักเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวอิ่มก็จะเอาไปใส่ถุงซิปล็อกนะคะ แล้วก็แช่ช่องธรรมดาหมักค้างคืนเอาไว้1คืนก่อนค่ะ แล้วอิ่มก็จะเอาไปใส่ช่องฟรีซนะคะ พอเวลาเราจะเอามาประกอบอาหารเราค่อยเอาออกมาละลายน้ำแข็งเอาค่ะ ค่ะ นี่ก็ใส่ถุงซิปล็อกเรียบร้อยแล้วนะคะ อิ่มก็เขียนวันที่เขียนอะไรไว้นะคะ ค่ะ ง่ายๆค่ะ สูตรนี้ง่ายๆเลย ไข่ขาวเราไม่ต้องทิ้งไงคะ เราก็มาหมักหมูซะเลย ค่ะ ก็ขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะ ที่คอยติดตามช่องแม่อิ่มนะคะ ไว้มีเมนูอะไรอีก เดี๋ยวมาติดตามกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ